อืม แค่นี้ครับข้างในมันเรียกต้องลอง รถแม่งอ่าแว่งโคตรเท่ สวัสดีนะครับ วันนี้เช้าวันที่สามของเมืองฟูราโน่นะครับ รถเราอยู่ตรงนู้นนะครับ รถหาย จะพาลงไป กวาดหิมะที่รถ เดี๋ยวจะถ่ายอีกรอบงั้นให้ จากฟูราโน่นะครับ วันนี้เราจะไปนอนซัปโปโรกันนะฮะ ประมาณ
เพราะ
เก้าโมงสิบโมงที่นี่นี่นะครับ เมื่อคืน
แล้วไอ้ตกใหม่ๆจะไม่ค่อยนุ่มจะไม่ค่อยื
อ ม
รถกลายเป็น
เดี๋ยวบังจะพาชมบรรยากาศก่อนที่จะย้ายเมืองนะครับ สุดท้ายวันนี้ทีมาฟู วันนี้ออนเซ็นกับลุงมุดไหมครับ ต้องออนนะครับ เอาอีกไม่ออนอีก ไป หนาวครับเนี่ยนี่ไม่ได้ใส่เสื้อหนาวมานะฮะ ใส่ชุดแบบลำลองเทสอากาศหน่อย อันนี้ก็คือไกด์นุ้ยนะครับ และลูกสมุนของเขา
ครับวันนี้ก็วันที่สามนะครับ ตอนนี้ก็เรากำลังจะ check out ส่วนให้ผู้หญิง check out กันไปนะฮะ ส่วนพวกเราก็จะไปดูรถ
ไปเช็ครถ
เออไปไปเอา
พวกเราจะไปใช้ชีวิตกับรถครับ
จะไปเอารถมาเพื่อมารับที่หน้า front เนี่ยฮะ ไปเอารถแล้วก็ขับไปที่ซัปโปโรต่อวะ
ไปซัปโปโรสองคืนครับ
ไปซัปโปโรสองคืนนะ
เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวรายงานต่ออีกที
นะครับ ดูครับดูอ๋อเราอยู่ใกล้ๆกันนี่หว่าใช่ปะ
นุ้ย ใช่
เนี่ยรถ
ลื่นนั้นเนี่ยขับรถเนี่ย
รถมันเหยียบเนี่ยแน่น
นี่แล้ว
อันนี้คือ รถของพวกเราอะนะครับ สองลำดูสภาพ จอดไว้คืนเดียวนะฮะ
นี่
โอ้ยเดินมาตั้งไกลฮะลืมกุญแจรถแม่งเดี๋ยวแป๊บนึง
มาสายก่อน
รีตาร์ทก่อนเลย นี่ก็ จะทำ พิธีนะครับ ปัดเป่าหิมะออกจากรถกันนะครับโหเย็น นี่คืนเดียวนั้นดูความหนาวของทาง อ้าวได้ครับอ้าวรีบปัดเอ๊ะในรถเขาไม่ใส่มาให้นะ
ไม่มีอะ
ไม่มีใช่ไหม
เข้ามาอีกเข้าไปติดรถหน่อย เอออยู่หน้ารถ
อ่ะ
นี่หันมา
ไปไปไป อ่ะโอเค
เอาขอวิดีโอหน่อยดิ โอ้ย น่าจะมียาวๆอ่ะ น้ำมัน
ห้า ดับเบิลยู อะไรกันปะ
เออใช่ ค้างไว้ หันหน้ามา
สวยปะตาดำบ้างปะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวจะแข็ง
ขับรถออกจากโรงแรมที่ฟูราโน่
หนึ่งก่อนใจเห็นรถนะยืดแขน ชอบซื้ออยู่สิจ้า
จะถ่ายรูปดังเซ็นเซอร์ดังตึ๊ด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 
สิ โอ้ จะมีคนกวาด
โอ้สวยอ่ะ
สวยเนาะ
มีคนกวาด
ทาง
โอ้จอดไหนจอดรถเลยไหม
นี่นะคะถนน โอ้ย
หน้าตาวุฒก็ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยเนี่ย ครับเดี๋ยว ทาคุมิจะพาสไลด์ คือบรรยากาศ
เอ้ยแล้วกินข้าวกันยังอ่ะ
ครับ เลยไปลำหนึ่งนะครับพี่อ้าวยังไม่ พิธีกรครับ
ค้างคาวฮะ แต่แกะไข่ก็แกะไม่ได้นะฮะ แกะไงวะ
ใช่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 ปีนะครับ โอ้นี่มันฟิวสามลำเดี๋ยวตามมาอีกลำหนึ่ง
โอเคโอเค
จะฉีดกันอย่างเดียวเลยเหรอ จัด เชื้อยัง หรือเปล่าครับเนี่ย แว่นคนถนนนะครับไม่มีอะไรแวะถ่ายรูปกันเฉยๆ นี่คือบรรยากาศที่พักริมทางมอเตอร์เวย์ของญี่ปุ่นนะครับอีกห้าสิบกว่าโลถึง โอตารุซัปโปโรนะครับ อากาศตอนนี้ สององศากำลังดี ทีมงานแล้วก็แวะพักเข้าห้องนงห้องน้ำนะครับ ทีพิธีกรหลับไปงีบเลยครับฟื้นแล้วทีนี้
ไปแล้วครับเราจะไปต่อครับเราจะไปเขาอากินะครับ
มีแรงแล้ว
ขับโดย มาลิกสิริชัยครับ C สองร้อยสิบหก
โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันต่อคลองโอตารุ
อยู่ตรงไหนวะ
ตอนนี้ก็ถึง โอตารุนะครับ
ไปเดินไปก่อนก็ได้ปะ
คลองโอตารุตรงนี้ก็จะเป็น
พาเดินไปก่อนไปเหรอนี่
นี่ก็จะเป็น หอนาฬิกาไอน้ำนะครับ โอตารุซิตี้ครับมาทางนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาทัวร์นะครับ
ครับผม
ต่อแถวก่อนอย่าเพิ่งเดินนะ เมืองนี้นะครับสาวๆไม่ต้องสืบนะฮะหน้าตาดีทุกคน
ครับดีมากเลยครับ
ของดีไหมครับ นี่นี่ใสๆเลยฮะแต่ละคน
โอ้โห
นี่เป็นไงล่ะบังกี้ของแท้ไหมครับผม
ดี
ดีไหมครับผม
ดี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  โอ้โหขาวจั๊วออร่ามาตรการ
อ่า นี่เดี๋ยวพาเดินย่านโอตารุนะครับ
ย่านนี้เป็นย่านที่หนาวนะผม
ใช่
หนาวต้นๆเลยนะ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าดูข้างหน้า
เย็นเจี๊ยบ
ดูครับดู
นี่ครับจะให้ดูนะครับแม่
อืม อืม อันนี้สรุปเรามาถ่ายเรามาถ่ายหรือเรามาถ่ายสาวกัน
เราถ่ายทำสารคดีครับ
อ๋อสารคดีเหรอ
ครับผมว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยู่กันแบบไหน หน้าตาเป็นยังไง นี่ครับต่อคิวกินไอติมกันนะครับ
แต่เราไม่กินแล้วหนาว
โน่นเราก็จะเดินกันยาวๆไปทางนู้นเลย นะครับบรรยากาศรอบๆโอตารุประมาณนี้ นี่พิธีกรของเรานะครับสองคนเดี๋ยวตั้งหลักก่อนหาข้อมูลแป๊บครับผม
หนาวมากครับ
หนาวหนาว
หนาวมากเลย
กินอะไรเปล่าวะมียะมันจะมีขนมเยอะยันเนี้ยมีชีสมีราเมงไหมร้อนๆนะ
เอาล่ะ
เดี๋ยวเดินดูก่อนรอบนึงเนาะ
โอเคโอเค
ราเมงร้อนๆถ้วย บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ
อีกาครับ
กาครับ
โอ้โหดูนะครับ
สาวๆเยอะนะครับที่เนี่ย
โอ้โห โอ้โห ข้างหน้านะครับข้างหน้านะครับ
นะครับ นี่บรรยากาศโอตารุ
นี่เหรอจ๊ะ นี่เรียกอะไรนะ
นี่แหละมันย่านเนี้ยเขาเดินเล่นกันใช่โอตารุนี่แหละ
อ๋อ
ครับเดินย่างเมืองเมืองเก่าโอตารุนะครับ พูดอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะฮะเย็นมากกามแข็งหมดแล้วตอนเนี้ย เจอเพื่อนครับดีใจมากเลย <laughs> ไป เอานะครับพิธีกรครับตอนนี้ถึงคลองโอตารุแล้วครับผม
เดี๋ยวเราจะไปโอมาสกะยาโมตะ เอ่อยินอาอิโยโมโตะ โอ้ยหนาวครับทำอะไรไม่ถูกครับ
อ่า
หนาวอะทำหดหมดเลยครับ
ครับไปนะครับ ไปยมชมคลองโอตารุกันเนี่ย นี่หิมะตกปล่อยๆอยู่ มันจะถ่ายนาฬิกาไอ้น้ำตรงนู้นให้ฟังนะครับเดี๋ยวบ่ายสามโมงมันจะ ดีเลยเดี๋ยวบางจะพาข้ามไปแป๊บนึง
เดี๋ยวเตรียมถ่ายให้ เตรียมแม่จะถ่ายกับนาฬิกา
นี่สวยดิ วงดนตรีหมีนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ซัปโปโรแล้วนะกำลังเตรียมจะขึ้นไปที่โรงแรม โรงแรมก็จะเป็น ที่เอ่อจอดรถแบบลิฟต์นะฮะแบบโตเกียวดริฟต์
ลงมาโอเค ครับ
โอเค
วันนี้นอนซัปโปโรนะฮะนี่คือในเมือง